ปีนี้โชคดี
เพราะน้ำมีมาก
ปีหน้า
ไม่แน่ เพราะ เรื่องของฟ้าฝนไม่มีใครกำหนดมันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีน้ำแล้วก็ต้องใช้กันอย่างให้สมคุณค่าแล้วก็ประหยัดการใช้น้ำแมนบอ
แมน รับรองว่า4จังหวัดของอีสานใต้
มีน้ำเพียงพอ
สรุปว่าน้ำมี
ชีวิตมี
น้ำสิ้น
ชีวิตศูนย์มันจะมีแบบนั้นบ้างไหมไม่มีนะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เมื่อฤดูฝนนะครับผ่านพ้นไปฤดูแล้ง ก็เข้ามาเยือนเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาที่สำนักงานชลประทานที่ 8 จังหวัดนครราชสีมาซึ่งดูแลพื้นที่ตั้งแต่โคราชบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์4จังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ4จังหวัดของเรียกว่าอีสานใต้ วันนี้ สิ่งที่ห่วงหากันมากที่สุดเมื่อน้ำผ่านพ้นไปแล้ว แล้งมาเยือน แล้งมาเยือนก็เป็นที่ห่วงหาของ รัฐบาลต่อพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรและผู้กลุ่มผู้ใช้น้ำอื่นๆนะครับว่า น้ำ ที่เราเก็บไว้เนี่ย ตอนฝนมาเยอะๆเพียงพอไหมครับในพื้นที่เขตชลประทานของสำนักงานชลประทานที่ 8 พอไหมครับท่านครับ
ครับในปีนี้เราถือว่าโชคดีฮะเป็นปีที่น้ำเยอะฮะในปีนี้เนี่ยอ่างเก็บน้ำที่เราเก็บไว้มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางเนี่ยฮะเราแทบจะเต็มเกือบทุกอ่างเลยครับ นะฮะเต็มทุกอ่างนะถือว่าเป็นปีที่น้ำดีครับ
น้ำดีนะ
ครับผม
อ่างเก็บน้ำในนครราชสีมาอ่างใหญ่ๆมีกี่อ่างนะท่านฮะ
อ๋อมีอยู่4อ่างครับ
4อ่าง
ครับ
ก็มีลำตะคอง
ฮะลำพระเพลิง
ลำพระเพลิง
ครับ
มูลบน
มูลบนแล้วก็ลำแชะ
ลำแชะ
ครับ
นะครับนี่คืออ่างขนาดใหญ่
ครับ
แล้วยังมีอ่างย่อยๆอีกนะ
ครับอ่างขนาดกลางฮะ
อีกเป็น10 อ่าง
ครับเป็นครับผม
เต็มร้อยทุกอ่าง
ก็เขาเกือบร้อยทุกอ่างนะครับเกือบร้อยทุกอ่างครับลืมครับผม
เพราะนั้นเพียงพอกับพื้นที่ชลประทาน ของนครราชสีมา
ครับถ้าอยู่ในพื้นที่เป้าหมายแล้วเพียงพอแน่นอนครับทั้งอุปโภคบริโภคทุกอย่างทุกกิจกรรมพอหมดครับ ครับ
ม กิจกรรมที่ท่านบอกว่ามี 4 หรือ 5 กิจกรรมนะฮะที่ต้องเตรียมอันดับหนึ่งคือ
ครับผม อุปโภคบริโภคนะฮะแล้วก็รักษาระบบนิเวศนะฮะแล้วก็อันดับ3ก็คือเราสำรองน้ำไว้ใช้ช่วงต้นฤดูฝนนะฮะแล้วก็มาภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรมครับ
ครับ ครับ อ๋อ เห็นบอกว่าภาคการเกษตรนี่ มากที่สุดถึง 70%
70 กว่าเปอร์เซ็นต์70 กว่าเปอร์เซ็นต์75 74 75% ครับ
แต่ว่า 75% แต่มาอยู่อันดับ 4เนาะทำไม
ครับก็เราต้อง
เราจัดแบบนั้นครับ
ก็คือเราต้องให้ความสำคัญของเรื่องอุปโภคบริโภคเป็นหลักอยู่แล้วฮะอันดับหนึ่งฮะแล้ว
อ๋อ อันนั้นถึงจะน้อยแต่ขาดไม่ได้
ครับไม่ได้เลยฮะไม่ได้เป็นเรื่องน้ำกินน้ำใช้เนี่ยสำคัญมากนะครับ
แต่เกษตรกรนี่เราให้เขา 70% แต่เกษตรกรไม่มีน้ำก็อยู่ได้ <laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะคือทุกอย่างก็จำเป็นแต่เราก็เรียงอะไรที่จำเป็นที่สุดก่อนนะฮะ
เร็วและเร่งด่วนก่อน
ครับ
นะครับ ทีนี้ เรามาดูกันแต่ละ เอาทั้งหมดก่อนฮะใน4จังหวัดที่ท่านดูแลอยู่เนี่ยพื้นที่เกษตรในชลประทาน มันกี่แสนไร่ครับ
ก็ถ้าจริงๆพื้นที่ชลประทานก็ประมาณ1,300,000 กว่าไร่ครับ นะฮะนะครับผม
1,300,000 กว่าไร่
ครับ
ถ้านครราชสีมาเท่าไหร่นะครับท่านครับ
ถ้าในปีนี้นะครับก็ถ้าเราวางเป้าหมายไว้ในพื้นที่ปลูกพืชฤดูแล้งนะครับในเขตชลประทานในโคราชนะนครราชสีมาเราวางไว้ประมาณ
อาจจะขึ้นอีกนิด โอเค ครับ
327,000 กว่าไร่ครับ ปีนี้นะฮะที่เราวางเป้าหมายไว้ว่าเราจะส่งน้ำให้พืชฤดูแล้งนะ
ครับครับ
ครับประมาณ 300,000 กว่าไร่ฮะ
ซึ่งพอ
พอฮะพอเพราะเรามีการจัดสรรน้ำไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับว่ามีการแบ่งกิจกรรมไว้หมดแล้วครับครับผม
ครับ ลองลงไปบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ก็ประมาณ 41,000 นะฮะสุรินทร์ก็ประมาณเกือบ 20,000 ประมาณ 19,000 กว่าแล้วก็ศรีสะเกษก็ประมาณ 68,000 ไร่นะก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 450,000 กว่าไร่ครับ ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่8นะที่เรา ตั้งเป้าหมายว่าจะส่งน้ำให้พืชฤดูแล้ง
ประมาณ 450,000 ไร่นะ
ครับผม
แต่ที่ท่านบอกว่าเมื่อกี้นี้1,300,000
ก็คือพื้นที่ทั้งหม
พื้นที่ทั้งหมดนะฮะ
ดฮะ
แต่ที่ส่งน้ำได้คือ
ก็คือประมาณนี้ฮะ 400,000 กว่าไร่นะครับ
400,000 กว่า แต่พวกล้านกว่าไร่นั้นเราก็มีโอกาสให้น้ำเขา
ก็มีนะครับก็ครับก็พยายามแล้วก็ถ้าเขามีปลูกอะไรเราก็พยายามนะฮะหรือเขาส่วนใหญ่พวกนี้เขาก็อาจจะมีใช้น้ำในพื้นที่ตัวเองแหล่งน้ำของตัวเองด้วยครับครับผม
ครับ และทุกพื้นที่ชลประทาน ทุกจังหวัดเราประสานพูดคุยกับ กลุ่มผู้ใช้น้ำตลอดเวลา
ครับก็เรามีการประชุมกันอยู่แล้วครับก็มีการทำโครงการชลประทานต่างๆก็มีการเรียกประชุมทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็กลุ่มผู้ใช้น้ำเองก็ต้องมีการประชุม เรียก JMC นะมีการประชุมกันเองหรือเรามีส่วนราชการอะไรต่างๆเข้าไปร่วมด้วยนะก็คือมีการตกลงการจัดสรรน้ำเพื่อไม่ให้มีปัญหาในการจัดสรรน้ำหรือการแบ่งปันกันครับ
ครับ คือเรามีความเข้าใจและพร้อมที่จะมีการปรับเปลี่ยนตามภาวะการตลอดเวลา
ครับ
ครับก็ไม่มี1ใน 4ใน 4 จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่น่าเป็นห่วงเลย
ครับถ้าในพื้นที่ชลประทานเรายืนยันว่าเราเพียงพอครับ
แล้วท่านอยากจะ เพิ่มเติมอะไรอีกฮะใน4จังหวัดที่ท่านดูแลรับผิดชอบได้เลยนะฮะ
ก็อยากจะฝากถึง เกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปถึงเรา มีน้ำมีมาก นะฮะแต่ก็ไม่หมายความว่าเราจะใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยนะฮะก็อยากให้ทุกคนช่วยประหยัดน้ำให้ได้ไปที่น้ำที่ประมาณให้มีประโยชน์สูงสุดนะฮะครับผม
เมื่อกี้ที่คุยกันนอกจากอ่างมันจะเก็บไว้ได้เป็น 100% แล้วเนี่ยนะครับเห็นท่านบอกว่าบางพื้นที่เรายังมีการเสริมกระสอบทราย เพิ่มเติมไว้อีก
ครับผมก็ในบางอ่างที่เราสามารถทำได้เราก็พยายามทำให้ได้น้ำมากที่สุดเพื่อให้เก็บน้ำให้ใช้ได้มากที่สุดครับในช่วงฤดูแล้งครับก็มีการเสริมกระสอบทรายที่ในอาคารระบายน้ำล้นอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เก็บน้ำให้เพิ่มขึ้นฮะคือไม่ปล่อยให้น้ำทิ้งออกไปโดยเสียเปล่าประโยชน์ครับ
ครับ ก็นี่เห็นว่าเป็นความ ตั้งอกตั้งใจนะครับ ของสำนักงานชลประทานที่ 8 นครราชสีมาซึ่งดูแลพื้นที่ รับผิดชอบใน 4 จังหวัดของอีสานใต้ พยายามจะทำให้ น้ำ ทุกหยาดหยดมีคุณค่าต่อ ทุกชีวิตของพี่น้องใน 4 จังหวัดนี้ แมนบอ
แมน
<laughs> ท่านเป็นคนจันทร์ก็ต้องมีฮีด้วยดิฮะ <laughs> แม่นนี้ <laughs> นี่ก็เป็น ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำที่ลำตะคองนะ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้น้ำในนครราชสีมาเนี่ยนะครับ ดูแล้วนะครับคุยกันแล้ว เป็นยังไงบ้างเรื่องน้ำกับหน้าแล้ง ตอนนี้ครับ
ครับน้ำปีนี้นะครับทางฝ่ายจัดสรรน้ำนะครับก็ บริหารตามแผนที่จะจัดส่งให้กับเกษตรกร คาดว่าจะเพียงพอครับ
เรามีข้อเสนอแนะใดๆอีกหรือไม่เพราะว่าเราใช้น้ำมาตลอดทั้งชีวิตอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างก็พูดได้นะครับ
ครับถ้าหาก ทางชลประทานนะครับปล่อยน้ำให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเราแล้ว นะครับขอให้เราช่วยกันประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำ นะครับ เราไม่ใช่ว่าพอ นั่นเราจะปล่อยทิ้งไปโดยใช้ประโยชน์ครับ
อย่างก็บอกว่าไอ้กฎระเบียบต่างๆของผู้ใช้น้ำมันก็มีวางเป๊ะๆๆๆไว้
ครับ
แต่ว่าบางทีพวกเราก็ไปฝ่าฝืนกันเองเนี่ยอย่างเงี้ยมีบ้างไหมที่นี่
ครับสำหรับตอนหนึ่งนะครับไม่มีครับ ครับ
พอตอนหนึ่งมันใกล้น้ำ
ครับ
ตอนสองก็เริ่มมีละ
ก็มีบ้างครับ
<laughs> น่าเห็นไหมค่อยๆสารภาพสารรูปออกมาทีละยิงตอนสามหนักขึ้น ตอนสี่ตอนห้านี่นะแย่งดูดเลยอย่างนั้นไหม
ครับ แต่ถ้า น้ำปีนี้นะครับ ถ้าปล่อยให้ตามนี่ให้กับเกษตรกรคิดว่าคงจะไม่มีปัญหานะครับในการแย่งน้ำกัน นะครับ
ก็ถือว่าโชคดี
ครับ
ของพี่น้องเราอะนะฮะที่จะได้ใช้น้ำกันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ
ครับ
นครดีน้องพี่คือราชสีมา พี่ป้านะ ราชสีมาเขาเป็นคนดี ลูกหลานยาโมใหญ่โตจริงนี่ลำตะคองแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งนี้นครราชสีมา เอาตาดา ตาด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 า ดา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 ดำดาดำดำขึ้นเหนือลองใต้ละผ่านไปผ่านมาวันนี้ตัวข้าได้มาโคราช ดินแดนของยาโมโอ้โอ้โอ้ดูเด่นละพงาด นี่คือโคราช นี่คือโคราชสวยเด่นพงาดโคราชของเราโป๊ะปั๊ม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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง